สวัสดีครับทุกคนพบกับ FORFUN CHANNEL สูตรเปิดแพ็ค iconic moment Chelsea อี พี ที่ ห้าสิบสองจุดหนึ่ง ครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ทดลองสูตรของคุณเหนือจากจังหวัดราชบุรีครับ ขอบคุณคุณเหนือและทุกๆ ไอ ดี ทดลองสูตรครับ อยู่ในระหว่างพักช่วงเวลาเนาะ มาครับ สูตรนี้ สูตรที่เปิดตรงนี้ที่ไม่ได้นะครับ ดูดีๆนะครับ สูตรแรก สามหนึ่ง ไปเปิดที่หลังออกแลมพาร์ดนะครับทุกคน สามหนึ่ง นอยเออร์ สาม และแลมพาร์ดหนึ่ง ออกแลมพาร์ดนะครับ แต่พอดีซ้ำผมก็เลยไม่เอาลงเนาะ ทุกคนครับ ตั้งแต่แพ็คนี้ไปจนถึงแพ็คแมนยูนะครับ ผมงดรับงานพิเศษเนาะ พอดีไม่ค่อยมีเวลานะครับ ก็เลยไม่อยากจะ ทำให้เสียทองกันหลายคนนะครับ ยิ่งรีบยิ่งเร่ง มันไม่มีผลดีครับ มีแต่ผลเสียเนาะ ทำอะไรก็ขอให้ทำตามสเต็ปและใจเย็นๆครับ ทุกคนอย่าเปิดรัว อย่าหัวร้อน เว้นช่วงเวลาในการเปิดนะครับ ทำตามสเต็ป มีวินัยในการเปิดครับทุกคน พูดอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ ทุกคลิปเลยครับ มาครับ เข้าสูตรกันเลย ไอดีนี้เปิดได้แฟรงค์แลมพาร์ดครับ สูตรของเราเป็นสูตรดั้งเดิมที่เปิดได้คือ สอง ตัวเดียวทุกคน พูดแค่นี้ก็คงหลายๆคนคงจะรู้แล้วนะครับ สอง ตัวเดียว ใครไม่รู้จัก สอง ตัวเดียว ก็ถามเพื่อนๆนะครับ สอง ตัวเดียว ในนาม FORFUN CHANNEL ครับ ขอประกาศว่า สอง ตัวเดียว คือการเปิดดูข้อมูลนักเตะตัวที่เราต้องการ สอง ครั้งครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเวลาเราเปิดดูนักเตะตัวที่เราต้องการ ไอคอนตัวที่เราต้องการ บางครั้งมันไปออกตัวอื่นครับ บางครั้งมันไปออกตัวอื่น กำหนดกฎเกณฑ์เขาไม่ได้จริงๆครับ เปิดดูข้อมูลปีเตอร์เช็คสองครั้ง เปิดได้แฟรงค์แลมพาร์ดครับทุกคน ก็ลองดูนะครับ เอาไปสลับดู ใครอยากได้ตัวไหนก็ลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไป แพ็คนี้มาสองคนครับ ออกยากต้องยอมรับนะครับ ชุดสีชมพูมาครับ แฟรงค์แลมพาร์ดแน่นอน เพราะว่าปีเตอร์เชคเป็นสีส้มเนาะ ใครที่หมดเยอะก็หยุดได้นะครับ อย่าหัวร้อนครับ อย่าเปิดเยอะเนาะ ก็ยังมีเวลาอีกหนึ่งแพ็ค มีเวลาอยู่เจ็ดวันนะครับ ทุกๆแพ็คที่มา ช่วงนี้เกมไม่ปิดปรับปรุงนะครับ ก็เปิดเก้าโมงเลยมาเลยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามจนจบคลิป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ไอคอนตัวที่ต้องการนะครับ FORFUN CHANNEL ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ บาย